สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ นี่วันนี้นะคะ รถด้านหน้านะคะ เป็นรถที่ รถครอบครัวนะคะ อีกหนึ่งอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ บอกได้เลยนะคะ ว่าอย่าพลาด เพราะว่าภายด้านในเนี่ยเขาสวยสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อ่ารูปทรงนะคะกาตัว body ของรถนะคะ ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของตัวสีของตัวรถนะคะ ก็เป็นสีบรอนเทานะคะ ดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะ ก็ ไปคันนี้นะคะจะเป็นตัว Toyota นะคะ Innova นะคะ คันนี้จะเป็นตัว สองจุดแปด จี นะคะ เครื่อง สองพันแปด นะคะ คันนี้อ่ะเครื่องใหญ่เลยนะคะ เดินทางไกลเนี่ยไปได้หมดเลยนะคะ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ก่อนจะขยับนะคะ ไปเป็นไซส์ใหญ่ในส่วนของคันด้านหลังนะคะ ไซส์ใหญ่ก็อ่าโตโยต้าก็จะเป็น Fortuner เนาะ แต่ตัวนี้ค่ะ Innova ก็เป็นรถครอบครัวนะคะ ก็ สวยนะ สวยนะ ใหญ่กว่าตัวอ่า Avanza ขึ้นมาหน่อยนะ อ่า ถ้าใครคิดว่าแบบเอ๊ะ Avanza นะคะ หรือว่า Freed เนี้ยมันเล็กไปนะคะ ก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ที่ไม่ห้ามพลาดนะสำหรับสายรถครอบครัวนะคะ ที่แบบกำลังดูนะคะ ว่าจะเอารถ อ่าหารถนะคะ ไว้ใช้สอยนะคะ ไว้เดินทางไว้พาครอบครัวที่เรารักนะคะ เดินทางไปไกลๆนะคะ ไปทงไปเที่ยวก็คือคันนี้เนี่ยไปกันได้หมดเลยนะคะ ก็มาดูนะคะ คันนี้ก็เป็นตัว สองจุดแปด จี เนาะตัว Innova คันนี้นะคะ จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะ เมื่อกี้เมื่อกี้จะลืมบอกเลยนะคะ ว่าคันนี้เป็นปีอะไรนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ทะเบียนนะคะ จะจะเป็นทะเบียน หกกไก่งองูนะคะ สี่สี่เจ็ดศูนย์ นะคะ จะได้เป็นแผ่นป้ายทะเบียนนี้เลยนะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นสีเทานะคะ เมทัลลิกนะ แล้วก็ตัดกับตัวโลโก้นะคะของ Toyota เลยนะคะ อ่า มี อ่า ตัวเบ้านะคะของไฟหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เรียบร้อยนะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมไฟเลี้ยว อ่า ไฟเลี้ยวมีทางตรงนี้ นะคะ แล้วก็ด้านบนด้วยนะ สวยเลยนะนี่คันนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในวันนี้นะคะ เมื่อเช้าเจนเปิดรถคันนี้ เฮ้ยภายในเขาค่อนข้างสวยเลยนะ เออ ภายในเขาสวยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันก่อนเนาะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ จะได้เป็นตัวล้อกระทะนะ ล้อกระทะเดิมของโตโยต้าเลยนะคะ ในส่วนของยางได้เป็นยางปีใหม่ด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะ ยางเป็นปีสองพันยี่สิบสอง เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย เอ้ยได้เอียงยังไงดี อ่ายางนะคะ จะได้เป็นปีสองพันยี่สิบสองค่ะ ในส่วนของซุ้มล้อด้านใน ไม่มีสนิมเกอะกังนะคะ ไม่มีสนิมนะคะ โอเคมากๆเลยนะคะ ดอกยางเหลือๆ ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ ได้รถพร้อมยางปีใหม่คือได้รถก็คือไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ ในส่วนของของเหลวนะคะ อ่า อะไรนะ ตัวน้ำมันเครื่องนะคะเราก็ดูตรวจเช็คให้นะคะ เราเช็คของเหลวให้อะไรทุกอย่างคือได้รถไปนะคะ จบในคันเดียวนะคะ ในรอบเดียวเลยไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ ก็ เดี๋ยวไปดูรอบๆคันกันก่อนเนาะนี่นะคะ ก็ อ่าเดี๋ยวค่อยไปดูภายในกันนะคะ นี่นะคะ มีสเกิร์ตนะ รอบคันเลยนะนี่สเกิร์ตรอบคันเลยนะ อ่าในส่วนของตัวรถนะคะ ไฟไฟเบรกนะคะ ไฟท้ายด้านหลังก็ เด่นๆเลยนะคะ นี่มีไฟเลี้ยวนะคะ ให้ตรงนี้นะคะ ก็ สัญลักษณ์นะคะ Innova นะคะ นี่เห็นไหม สองจุดแปด จี นะคะ สัญลักษณ์มีเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ด้านล่างให้นะคะนี่ นี่แล้วก็พร้อมไฟเบรกนะคะ ให้ด้านบนเลย สวยงามนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนนะคะ ไล่ฝ้านะคะ เรียบร้อยนะ อ่าเดี๋ยว กุญแจนะคะ จะได้เป็นกุญแจแบบนี้นะคะ นี่ไฟเลี้ยวติดอยู่กับมากับกระจกข้างด้วยนะคะก็ ไป ชมด้านหลัง ด้านในนี่ เอายังไม่ทันแพนกล้องเลยขอโทษทีเดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนแล้วกัน อ่านี่นะคะนี่ ไมล์แท้นะคะ ไมล์แสนห้านะคะนี้ เดี๋ยวสตาร์ทรถ นี่เจนสตาร์ทรถให้แล้วนะเห็นไหม เสียงรู้สึกค่อนข้างเงียบมากนะสำหรับตัว เสียงเครื่องนะ เครื่องนิ่งมากเลย นะเดี๋ยวมาชมแผงประตูกันก่อนเนาะ นี่ค่ะก็เป็นระบบนะคะเซ็นทรัลล็อกนะกระจกปรับกระจกพับปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ อันนี้นะสวยงามเลย อืมอันนี้มันลดได้เนี่ยอ๋อ โอเคอะ หมุนซ้ายขวานะคะ ปิดพับกระจกเห็นไหมเนี่ย อ่า อันนี้ก็เปิดกระจกนะคะ นี่กระจกพับปรับไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็กระจกอ่าปรับรถนะคะ ทั้งสี่บานก็เป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือแผงประตูนะคะ มีไฟติดให้นะคะ ก็ นี่นะคะเบาะ เป็นเบาะเดิมนะคะเบาะเดิมแท้จากโรงงานแล้วก็เป็นเบาะอ่าถึงจะเป็นเบาะผ้านะคะ จะเป็นเบาะผ้าอย่างดีเลยนะคะ นี่ ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ นี่มาพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ย อ่านั่งแบบได้เต็ม นั่งได้เต็มเลยนะคะ แล้วก็นั่งสบายด้วยนะ อันนี้อันนี้แค่เฉพาะทางโซนนะคะ ทางฝั่งด้านหน้าคนขับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพามาหาด้านหน้าคนขับใหม่อีกทีนะคะ เดี๋ยว เรามาดูด้านหลังกันก่อนนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยคันนี้นะคะ เป็น อ่า อ่ารถนะคะเจ็ดที่นั่ง เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นค่ะพรมมีทั้งสี นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ มี อ่าหนึ่งนะคะ ด้านหน้าหนึ่งสองเนาะแล้วก็สามสี่ห้าตรงนี้นะคะ หกเจ็ดนะคะ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ ฝั่งด้านหลังให้ดูด้วยนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ได้เปิด อึ๊บ นี่นะคะ ก็วางของตรงนี้ได้นะคะนี่ ทำโช้คไม่มีดังเอียดอาร์ตนะคะ เสียงโอเคเลยนะคะ โอเคมากเลย นะคะ ฝากระโปรงนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนนะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ อ่า เดี๋ยวปะดูด้าน สีไฟนะคะ ด้านหลังอะไรก็ครบนะ โอเค ไป เออตรงนี้มีที่วางกงวางแก้วด้วยนะคะ แล้วก็ อ่า จึ้งนี่ วางอาหารได้ด้วยโอ้โหยังจะอยู่บน เครื่องบินเลย <laughs> นี่นะคะ ตรงเป็นไฟตรงเนี้ย เนี่ยไฮโซนี่นี่เขาจะสวยๆเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟรอบเลยนะคะ ไม่ต้องไปแย่งกับ คนขับด้านหน้าส่วนแอร์นะคะ ก็มี สำหรับห้องผู้โดยสารตอนหลังอยู่แล้วนะคะ นี่เปิด on off นะคะ ตรงนี้เลย อันนี้มีแอร์นี่ไฟนะ นี่นะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็มีแอร์ให้นะคะสำหรับห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ตอนที่สามนะคะ นี่ตรงนี้ รอบเลยนะ ก็ ค่อนข้างที่จะ สวยเลยนะคะ ครบนะ นะด้านหน้ามีจอทัชสกรีนด้วยป่ะเดี๋ยวเราไปทัวร์ด้านหน้ากันดีกว่า อ่าอันนี้มีอะไรให้เสียบด้วยนะเนี่ย นี่อ๋อโอเคก็ เสียบชาร์จไฟได้นะคะ โอเค ฟิล์มนะคะ ติดมาให้แล้วนะ เรียบร้อยเลย ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปบน ไหนนะตรวจสอบแอร์กันหน่อยสิ โอ้โห แอร์เย็นมาก หลับสบายแน่ๆเลย อ่า ตรงนี้นะคะก็แอร์นะคะ เดี๋ยวดูต่อ อ๋อ นี่เลื่อนลง ลมเนาะ อันนี้เป็น หรือว่าจะ อ๋อ หมุนตรงนี้นะคะ กด auto ก็ได้เนาะ อันนี้ on off เนาะ พัดลม มีอะไรอีก มี eco mode นะคะ power mode นี่เป็นระบบการลื่นไถลด้วยนะคะ อ่า language เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อน โอเค นี่ ใช้ง่ายนะคะ ออปชันครบนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงคอนโซลด้านล่างนะคะ จะเป็นสีเทาตัดกับสีดำอย่างนี้นะคะ อ่า แอร์แบ็กรอบคันนะสำหรับคันนี้นะคะ แอร์แบ็กรอบคันเลย ดีดีดี เสียงนะคะ ชัดเจนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงไฟด้านหน้า ไหนลองเปิดก่อน มีตรงไหนอ๋อนี่ อ๋อให้เปิดด้านหลังอ๋ออ๋อตรงนี้เปิดใช่ไหมตัวเองดูนะเนี่ย นี่ปิดใช่ไหมคะอ๋อพอตรงนี้เปิดปุ๊บนี่ด้านหลังก็จะติดไปด้วยนะคะเนี่ย อ๋อโอเค มีอะไรให้เล่นอีก อ๋ออ๋อตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นไฟแผงประตูแน่ๆเลยเดี๋ยวก่อนนะ หาดูก่อน ใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวมาเรียนรู้กันอีกรอบนึง แต่อันนี้น่าจะใช่แล้วเนี่ย <laughs> เออแต่ไฟเขาสวยนะคะนี่ไฟอย่างไฟบ้านเลย อ๋อสวยนะคะ ครบคันเลยนะคะ อ๋อนี่ข้างเดียว อ๋อ นี่ข้างหนึ่งอ่ะ โอเค เข้าใจละ อ่าก็สำหรับคันนี้นะคะโหยังไม่ได้บอกราคาเลยดูสิ หรูขนาดนี้นะคะ แล้วก็เป็นรถครอบครัวด้วยนะคะ ราคาเท่าไหร่กันเอ่ยสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Innova สองจุดแปด จี นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะคะ ไมล์หนึ่งแสน เนี่ยหนึ่งห้าสามหกเก้าเก้าอ่ะ อันนี้ไมล์แท้เนี่ย จากตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าอาจจะมีการขยับรถนะคะ เข้าออกอะไรได้บ้างเนาะก็สำหรับคันนี้นะคะ ปี สิบเจ็ด ด้วยนะคะ ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่ผ่อนคิดค่าเฉลี่ยนะก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ได้รถครอบครัวนะคะ ไปจับจองกันแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ครบนะสำหรับคันนี้เลย นั่งสบายด้วยเนี่ยเห็นไหม ภายในด้านหลังอะ เดินทางไกลๆนะจะรู้สึกว่ามันสามารถรองรับ สรีระนะคะสำหรับคนที่ร่างใหญ่ได้ด้วยนะ แล้วก็ มันรู้สึกว่าโอเคนะคะ คุณตาคุณยายนะคะ พาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปเที่ยวกันเถอะนะ จะปีใหม่แล้วด้วยนะคะ หน้าหนาวเข้ามาแล้วด้วยนะคะ ก็ไป นะคะ เป็นช่วงหน้าหนาวเนี้ยไป พาไปขึ้นเขาลงห้วยนะคะ ไปพาไปเนี่ยจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ขับไปยังได้เลยนะ อ่า ถ้าขับไหวนะ <laughs> ขับไปยังได้เลยนะคะ ถ้าขับไหวนะ ก็พาอ่าครอบครัวเรานะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวนะคะ ภาคเหนือกันเถอะเนาะนี่ก็รณรงค์นะคะ ของททท <laughs> ไม่ใช่นะ ค่ะ ก็ถ้ายังไงนะคะ เจนก็ขอฝากรถคันนี้ด้วยนะคะ จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่น่าสนใจอย่างมากนะคะสำหรับรถตัว อ่ารถเจ็ดที่นั่งนะคะ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ คันนี้เลยเจบอกเลยนะคะ ว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะคะ ราคาหกแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะหกแสนสามหมื่นเก้าพันบาทผ่อนเดือนละหนึ่งหมื่นสองพันบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ อ่าเครดิตดีเหมือนเดิมค่ะ ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ ขับฟรี เก้าสิบ วันก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ท่านท่านใดสนใจนะคะ ก็เข้ามาดูรถ จริงนะคะ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาใหญ่ สาขาที่หนึ่งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะคะ ก็เข้ามากันได้เลยนะคะ ก็ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะคะ แล้วก็กดแชร์เพื่อชวนให้เพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ